สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาวันนี้นะครับนะเรา ก็เหมือนเดิมนะครับนะมาพบจะเจอกันกับผม นะครับ watraachsiih นะครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเข้าสู่ EP ที่ 878 นะครับพี่ๆนะ 878 แล้วก็เป็นก้าวย่างเรื่อยๆของผมนะครับนะ ก็ตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ กับผม watraachsiih นะครับก็เป็นสไตล์เรียกว่าพระหน้าลายนะพี่ๆนะก็มีพระหลากหลายสไตล์นะ รวมทั้งเครื่องราง อะไรหลายๆอย่างนะครับที่ว่าวงการ น่าจะเล่นหากันนะครับนะ บางท่านก็อาจจะนิยมบ้างไม่นิยมบ้างก็แล้วแต่สายนะพี่ๆนะก็ตามนั้นเลยนะครับนะก็ตามสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับนะเป็นประจำพี่ๆก็ ชมแล้วก็พิจารณาเอานะพี่ๆนะเพราะว่าผม ก็เรียกว่าบอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำแทบทุก EP เลยนะครับนะว่าดูให้ชอบถูกใจค่อยถามแต่ราคามาเพราะว่าราคาผมขายไม่ได้การันตีไม่ได้รับประกันเหมือนเบอร์ใหญ่นะพี่ๆนะก็ ประมาณเหมือน เราซื้อตามแผงจรแผงบ้านๆประมาณนั้นเลยนะพี่ๆนะก็ ราคาแบ่งปันนะครับนะก็ขออนุญาตพร้อมโอนไม่มีจองนะครับนะขออนุญาตไม่รับจองไม่มีเก็บปลายทางพี่ๆนะเข้าใจตรงกันประมาณนั้นนะครับนะก็ขออภัยในความไม่สะดวก ในบางประการแล้วกันนะถ้าพี่ๆ อาจจะ เรียกว่ามันน่าจะอย่างนั้นแต่อย่างนี้บางทีมันไม่สะดวกผมนะพี่ๆนะบางทีบางอย่างไม่สะดวก มันสะดวกผมแต่ไม่สะดวกพี่ๆอันนั้นก็เข้าใจเหมือนกันนะครับนะ เอาเป็นว่าตามที่ผมบอกกล่าวแล้วกันนะครับนะราคาแบ่งปันกันนะครับนะก็วันนี้ก็มีมาพอสมควรนะครับนะนำมาเสนอพี่ๆเหมือนเดิมนะครับนะเอาวันนี้ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตเริ่มกันกับองค์แรกนะพี่ๆนะ ครับนะองค์นี้เขาเรียกว่า พระลีลาถ้ำหีบนะพี่ๆนะ แต่ผมดูเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่า จะเป็นหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามหรือเปล่านะครับนะน่าจะเป็นไปได้นะครับนะลีลาถ้ำหีบนะพี่ๆนะดูฮะองค์นี้เป็นเนื้อดำนะครับนะนี่ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือกดพิมพ์ เนี่ยนะครับนะ เนี่ย นะครับลีลาถ้ำหีบหลวงพ่อกวยนะครับนะผมก็ จะตีประมาณนั้นนะพี่ๆนะบางทีไม่แน่นะครับนะอาจจะเก่าถึงยุคถึงกรุเลยหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะพี่ๆดูเอานะครับนะเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้พี่ๆดูพี่ๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับนะเนี่ยฮะแต่ส่วนตัวผมดูขออนุญาตตีเป็น เขาเรียกว่า ลีลาถ้ำหีบหลวงพ่อกวยนะครับนะนี่นะพี่ๆนะ ก็เป็นเนื้อดำ เรียกว่าเนื้อผงคุกลักเป็นไปได้นะอาจจะเป็นเนื้อดินเนื้อผงเบลานอะไร มีคุก ลักคุกอะไรนะครับนะอาจจะเป็นเนื้อดินเผานี่แหละนะครับองค์นี้อาจจะดำเป็นเนื้อดำนะพระบางอย่างนะที่ว่าเป็นเนื้อดำนะครับนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าโซนนิยม นะครับนะส่วนมากจะเป็นค่อนข้างหายากและจะเป็นที่นิยมด้วยนะครับนะ ยกตัวอย่างอาทิเช่นนะครับนะ พระคงพระรอดอะไรพวกนี้นะพี่ๆนะ ที่ว่าเป็นเนื้อดำเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับนะ แม้กระทั่งพระเนื้อดินเกจิอย่างหลวงพ่อปานวัดดังบางนมโคก็เช่นกันนะ แต่ก่อนไม่รู้ยังไงนะแต่ว่ายุคหลังเนี่ยจะเป็นที่นิยมแล้วนะครับนะ เป็นที่ หายากนะเขาเรียกว่าพระหายากการ เนื้อของพระนี่จะดำไม่ดำเนี่ยบางทีมันเกิดกับ เขาเรียกว่าอุณหภูมิเผานะพี่ๆนะ นะครับการเผาเนี่ยจะร้อนจัดร้อนน้อยอุณหภูมิเนี่ยมีส่วนนะครับนะเป็นแล้วก็ตัว ในดินนะแร่ธาตุในดินก็มีส่วนนะนี่ นะครับด้านหลังก็จะเห็นรอยนิ้วมือนะพี่ๆนะนี่ลีลาถ้ำหีบนะครับนะหลวงพ่อกวยนะครับนะเนี่ยผิวแบบหิ่งๆเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม ลายนิ้วมือนะครับนะนี่ นะครับ ดูฮะนี่ลายนิ้วมือนะครับนะผมขออนุญาตตีแล้วกันนะครับนะเป็น ตีเข้านะครับนะตีเข้าเป็นหลวงพ่อกวย นะครับลีลาถ้ำหีบนะครับนะนี่ นะครับบางท่านอาจจะเคยดูในรูปเห็นในรูปบางทีอาจจะมีแต่ เคยเห็นแต่เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อผงน้ำมันนะ แต่ว่าก็ความเข้าใจของผมว่าท่านน่าจะมีสร้างเนื้อดินเหมือนกันเพราะว่าหลวงพ่อกวยนี่ท่านเป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะที่ว่า มีพระหลากหลายมากนะพี่ๆนะ ลอง เท่าที่เราพอรู้นะพอทราบก็จะมี เรียกว่าดินชินผงโลหะรูปหล่ออะไรเนี่ย ในบรรดาพระที่ว่าหลายๆสายเนี่ยหลวงพ่อกวยมีสร้างแทบทุกอย่างนะพี่ๆนะเอาเป็นว่ามีหลายสายแล้วกันนะครับนะรูปหล่อท่านก็มีนะครับพระเนื้อดินก็มีสมเด็จก็มีผงน้ำมันเนื้อผงก็มีนะครับนะ เนื้อชินก็น่าจะมีนะผมว่านะครับนะแล้วเครื่องเรืองเครื่องรางเนี่ย ก็น่าจะมีนะครับนะนี่ก็เป็นผมว่าสายหลวงพ่อกวยนี่มีหลากหลายให้เล่นนะครับนะแล้วก็เป็นที่ เล่นหากัน ค่อนข้างมีราคาแทบทุกสายเลยนะผมว่านะครับนะ เนี่ยครับ ท่านก็ เขาเรียกว่ามีบารมีด้วยเลยครับนะลูกศิษย์ลูกหาก็ เรียกว่า ศรัทธานะครับนะราคาก็ ริ้วเลยนะครับนะนี่ เป็นผมว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่ว่าราคาท่านก็นิ่งเลยนะครับนะเรียกว่าลอยลมบนแล้วนะถ้าพูดตามภาษาตามความเข้าใจผมว่าท่านเนี่ยราคาคือ เรียกว่าลอยลมบนนะ มีแต่ ขึ้นกับทรงนะไม่มีสุดนะผมว่านะครับนะ อาจจะอยู่ที่เราว่าจะขาย นั่นแค่ไหนแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าโดยรวมแล้วภาพโดยรวมนะผมว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเกจิท่านหนึ่งที่ว่า สายหนึ่งที่ว่า ลอยลมบนนะเรียกว่าติดตลาดแล้วนะพูดภาษาตามนั่นนะเขาเรียกว่าติดตลาดแล้วนะพี่ๆนะอ้าวโอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้ลีลาถ้ำหีบหลวงพ่อกวยนะครับนะโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็น สมเด็จวัดเกตชโยนะพี่ๆนะนี่ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ ก็จะนับนะพี่ๆนะ ลักษณะการเรียกพิมพ์พระก็จะเรียกตาม องค์เขาเรียกว่า ลักษณะขององค์พระนะอย่างเนี้ยก็จะนับ เป็น1 2 3 4 5 6 6ชั้นอกตันนะก็จะมี6ตันอกตลอดนะนี่อย่างเนี้ยอกตันนะครับนะภาพสวยมากนะครับนะสภาพสวยมากนะพี่ๆนะแล้ว สมเด็จวัดเกตเนี่ย ก็ทั่วไปเนี่ยองค์พระจะแก่น้ำมันนะพี่ๆนะเนี่ยฮะ เนี่ยเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่ๆดู สวยมากนะเป็นพระที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะพี่ๆนะวัดเกตเนี่ย พระวัดเกตเนี่ยจะมีกรอบกระจกพี่เห็นไหมมีกรอบกระจกบังคับพิมพ์กรอบสเกลแม่พิมพ์สวยนะครับนะแล้วส่วนมากค่อนข้างจะ ตัดปีกกว้างนะเขาไม่ตัดติดชิดกรอบกระจกนะพี่ๆนะเขาจะตัดห่างออกไปนะครับนะนี่ดูแล้วเนื้อหานะพี่ๆนะลองมาดูใกล้ๆเนี่ย เนื้อโอ้โหแห้ง ดูฮะพี่ๆดู ผิวนี่กระแจะเลยนะพี่ๆนะองค์นี้เนี่ย ดูฮะผิวเนี่ยเป็นกระแจะเลย เนี่ยพี่ๆดู เนี่ย เนื้อจะติดน้ำมันนะเนี่ยพี่ๆเห็นไหมตรงหน้าท่านเนี่ย วัดเกตเนี่ยท่านจะเรียกว่าเป็นพระที่ว่า แก่น้ำมันนะครับนะแก่ตังอิ้วนะพี่ๆนะเขาเรียกว่าแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนะเนี่ยดูฮะ ถือว่าค่อนข้างสวยนะพี่ๆนะองค์นี้ดูฮะ นี่ฮะ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับนะก็มีการกล่าวว่า เกิดชัยโยโตวัดอินสิ้นวัดระฆังนะครับนะก็เป็นการเรียกว่าการอะไรเขาเรียกว่าท่านก็จะ เป็นคนอ่างทองเกตชโยนะครับนะสร้างวัดเกตนะครับนะ โตวัดอินวัดอินเนี่ยก็คือวัดบางขุนพรหมนะท่านก็จะมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอินบางขุนพรหมนะครับนะวัดอินก็คือ ทุกวันนี้คือแยกออกจากวัดบางขุนพรหมนะพี่ๆนะเดิมทีจะเป็นวัดเดียวกันแหละเขาเรียกว่าวัดอินบางขุนพรหมนะ เขาก็ว่าน่าจะมีถนน ผ่านตรงกลางวัดนะครับนะเลยมีการแยกเป็น2วัดก็คือวัดอินอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็วัดบางพรหมที่ว่าเรียกว่าวัดใหม่อมตะรสนั่นแหละนะพี่ๆนะก็จะเป็นแยกออกไปวัดหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเดิมทีจะเป็นวัดเดียวกันนะครับนะก็คือวัดบางขุนพรหมแหละวัดอินบางขุนพรหมนั่นแหละพี่ๆนะ โตวัด โตเกิดชัยโยโตวัดอินนะครับนะแล้วก็ท่านก็สิ้นนะครับนะมรณภาพที่ท่านก็น่าจะเป็นเจ้าวาดอยู่ วัดระฆังโคสิตารามนะครับนะ เป็นที่ท่านสร้างก็คือวัดสุดท้ายก็คือวัดระฆังนะครับนะก็จะเป็นสุดยอดของพระเครื่องนะเขาเรียกว่าจักรพรรดิเบญจของจักรพรรดิเลยนะครับนะสำหรับองค์นี้ก็เป็นวัดเกต พิมพ์6ชั้นอกตันนะพี่ๆนะนี่ดูครับ สวยมากเนื้อนะครับนะเนื้อจะแก่น้ำมันนิดๆนะครับนะนี่เห็นไหม นี่ฮะ สวยนะพี่ๆนะแล้วสมบูรณ์นะครับนะนี่บางองค์จะมีรอยฝนนะครับนะเรียกว่ารอยกระดาษทรายหรืออะไรสักอย่างนะพี่ๆนะเป็นฝนการแต่งนะครับนะตัดแล้วท่านจะมีการฝนนิดๆนึงๆนะครับนะ ไม่มากไม่น้อยบางทีก็ต้องมีนะ นะครับนะเอกลักษณ์เลยของวัดเกศไชโยคือมีกรอบกระจกมีรอยฝนมีรอยนิ้วมือนะเป็นวัดหนึ่งที่ว่าเนี่ยจะมีรอยนิ้วมือรอยฝนนะครับเนี่ยพี่ๆเห็นไหมแอน เนี่ยตรงเนี้ยมันคล้ายๆมีรอยนิ้วมือเพราะว่าเป็นการน่าจะเป็นการ กดพิมพ์ด้วยมือนะนะครับนะนี่ดูฮะเนื้อนี่สวยสมบูรณ์มากนะพี่ๆนะนี่สมเด็จวัดเกศไชโย6ชั้นอกตันนะครับนะองค์นี้ดูฮะ โอ้โห ดูเนื้อหา ผิวถือว่า สวยนะเพราะว่าผิวแทบไม่เปิดนะพี่นะก็ถือว่าเปิดบ้างแหละแต่ว่าเนี่ยดูผิวอย่างเงี้ยคือผิวไม่เปิดเยอะนะครับนะเขาเรียกว่าไม่ได้สึกจากการใช้อะไรเยอะแยะนะครับนะ เนี่ยดูฮะ ผิวค่อนข้างสวยนะครับนะนี่พี่เห็นไหมมีรอยฝนรอยกระดาษทรายแต่ไม่เชิงกระดาษทรายแต่ว่าไม่ทราบว่าท่าน เอาอะไรฝนนะครับนะแต่ว่าก็พูดตามภาษานะเขาเรียกว่ามีรอยกระดาษทรายนะครับนะ ประมาณนี้นะพี่นะสมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันนะอ้าวสนใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ องค์ต่อมาท่านก็จะเป็นก็เรียกว่าน่าจะเป็นเรียกว่าศิษย์เอกก็ว่าได้นะของสมเด็จโตนะครับนะก็คือ หลวงปู่ภูวัดอินนะครับนะนี่ นะครับนะหลวงปู่ภูท่านก็มีส่วนในการสร้างพระสมเด็จของสมเด็จโตเหมือนกันนะครับนะท่านก็ได้สืบทอดนะครับนะวิชาแล้วก็สืบทอดเนื้อผงนะครับนะสูตรการสร้างเนื้อผงจากสมเด็จโตด้วยนะครับนะนี่ท่านก็เป็นศิษย์นะครับนะศิษย์ก็เรียกว่าศิษย์เอกอะไรก็ว่าได้นะครับนะองค์นี้ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนะอันนี้ไม่ใช่ชั้นนะพี่ๆนะก็คืออันนี้คือหัวเข่านะพี่นะไม่ใช่จะนับตรงนี้นะพี่ๆนะก็คือ8ชั้นแขนกลมนะอย่างนี้นะครับนะนี่ลักษณะการนับนะครับพี่ๆบางท่านอาจจะนับรวมนี้แต่ไม่ใช่นะพี่ๆนะไม่นั้นจะเป็น9ชั้นแล้วนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะแค่มีแค่8ชั้นนะครับหลวงพ่อภูนะ ส่วนมากจะไม่มี8ชั้นแต่ไม่แน่ใจนะ8ชั้น9ชั้นแต่9ชั้นนะอาจจะมีบ้างนะครับนะแต่ว่า8ชั้นผมไม่แน่นะครับนะ แต่ส่วนมากจะเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนะ7ชั้นนี่จะเป็นวัดเกตนะพูดเข้าใจง่ายๆนะ7ชั้นวัดเกตนะครับนะวัดเกตนี่ก็มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะพี่ๆนะ3ชั้น4ชั้น5ชั้นน่าจะมีนะครับนะเนี่ยหลวงภูก็จะเป็นส่วนมากจะมี8ชั้นนะอย่าง8ชั้นเซยิตอย่างเซยิตแขนหักศอกอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพิมพ์แขนกลมนะแขนกลม8ชั้นแขนหักกลมแขนกลมนะ เนี่ยพูดสลับไปสลับมาคมนะพี่ๆนะนี่พี่ๆดูไหมเห็นไหมดูด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเลยว่าองค์พระเนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อภูเนี่ยเป็นพระที่ว่ากึ่งสมัยใหม่แล้วนะพี่ๆนะท่านจะแกะบล็อกลึกนะครับนะเพราะว่าเราสังเกตดูได้ว่าหลวงพ่อภูเนี่ย เป็นพระยุคปลายแล้วท่านจะมี บล็อกมีสเกลไว้พิมพ์เนี่ยบล็อกพระเนี่ยจะค่อนข้างคมชัดนะครับนะแต่พระถ้าเป็นยุคต้นเนี่ยก็ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับนะแต่บางองค์ก็จะมีความลึกอยู่แต่ว่าถ้าเป็นพระยุคปลายแล้วจะมีความคมพี่ๆเห็นไหม แล้วแกะบล็อกเนี่ยจะมีความคมลึกนะครับนะ มาดูใกล้ๆนะพี่ๆนะเนี่ย ผิวเดิมๆเลยพี่ๆดู ผิวแบบแป้งๆเหมือนแรกสร้างเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเราสังเกตดูนะพิมพ์เนี่ยจะมีรอยตรงเนี้ยจะเป็นรอยสเกลแม่พิมพ์นะเขาเรียกว่ารอยแกะพิมพ์พี่ๆเห็นไหมเนี่ยจะมี เนี่ยเราจะดูข้างๆพี่ๆเห็นไหมมีรอยเนี่ย พี่ๆลองสังเกตดูเนี่ยตรงนี้เห็นไหมอันนี้เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะพี่ๆนะคือเขาแกะพิมพ์เนี่ยจะเป็นเส้น เนี่ย จะมีเส้นพี่ๆเห็นด้วยตานะพี่ๆนะเห็นไหมนี่ฝั่งนี้ก็มีพี่ๆเห็นไหมเนี่ยขอบข้างเราจะเห็นเลยเนี่ย เขาแกะแม่พิมพ์นะพี่ๆนะเป็นในบล็อกในพิมพ์เลยพี่ๆนะคือการแกะนะครับนะเนี่ยเห็นไหมใต้ฐานก็จะมี เนี่ยมีเส้นนะครับนะ เนี่ยมีเส้นนะครับนะนี่เลยนะครับนะของหลวงปู่เนี่ยท่านจะคมมากนะครับพี่ๆเห็นไหมผมหันข้างทะแยงข้างให้ดูพี่ๆเห็นไหมเนี่ย คมมากเลยนะครับนะหลวงปู่ภูเนี่ยเห็นไหม นะครับ เนี่ย ดูครับขอบข้างก็สมบูรณ์นะครับนะเนี่ยสมบูรณ์จริงๆนะครับนะองค์นี้แล้วผิวเนี่ยโอ้โหพี่ๆดู ไม่อยากจะจับโดนหน้าพระเลยนะพี่ๆเห็นไหม คาบกดพิมพ์ปาดพิมพ์เนี่ยดูฮะเนื้อเนี่ย ใหม่ๆเลยพี่ๆเนี่ยกระแจะกระแจะผิวมันมาเลยนับนะผิวแทบไม่เปิดเลยนะพี่ๆนะสำหรับองค์นี้นะโอ้โหดูเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะพี่นะดู เนี่ย ดูความ มีคราบแป้งกระแจะกระแจะเดิมๆเลยพี่ๆนะสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับหลวงปู่ภูพิมพ์8ชั้นแขนกลมนะครับนะนี่ดูฮะลึกเลยนะครับนะเห็นไหมหน้าอกท่านน่ะจะเป็นร่องลึกเลยพี่ๆเห็นไหม เนี่ย พี่ๆเห็นไหมเนี่ย หน้าอกเนี่ยคือจะเป็นแบบ ขออนุญาต เนี่ยพี่ๆนะดูหน้าอกเป็นเส้นตรงๆอย่างนี้นะครับนะสองเส้นก็คือฝั่งหนึ่งจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยฮึบอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะคือ ร่องหน้าอกจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เทียงเข้ามาในตรงกลางจะเป็นแบบสามเหลี่ยมเลยนะพี่ๆนะเนี่ยพี่ๆดูนะตรงกลางเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบสามเหลี่ยมเลยพี่ๆเห็นไหม เพราะว่าอกด้านข้างเนี่ยจะเป็นคมๆขึ้นนะเนี่ยโอ้โหผิวเนี่ย สุดๆเลยนะครับนะองค์นี้ดูฮะ ผิวเนี่ยเป็นแป้งเลยเนี่ยดูปลายพี่ๆดูการแกะพิมพ์เนี่ยคมชัดมาก นะครับนะดูฮะคมจริงๆดูเส้นนะครับนะด้านล่างตรงฐานด้วยด้านล่างเนี่ยขอบข้างล่างจะมีเส้นแกะพิมพ์ เนี่ยพี่ๆนะ ดูฮะ คมจริงๆเนี่ยเส้นข้างนะพี่ๆนะ การแกะพิมพ์นะเนี่ยเส้นในบล็อกในพิมพ์นะพี่ๆนะ โอ้โหนะอ่ะ เนี่ยขอบข้าง ดูฮะเนื้อแบบแห้งๆเลยนะครับนะดูฮะ เนี่ยคราบเป็นแป้งเดิมๆเลยนะครับพี่นะเนี่ยโอ้โหดูฮะผมจับยัง สั่นๆนะ กลัวจะร่วงนะครับนะดูพี่ๆดู เนี่ยผิวปากกระแจะกดพิมพ์เนี่ยดู ผิวแบบไม่ได้ช้ำเหงื่อช้ำการใช้เลยนะพี่ๆนะดูฮะเนี่ย โอ้โหดูอะผิวแป้งเลยนะครับนะนี่ เนี่ยถ้าใช้มาเนี่ยผิวเปิดเนี่ยจะฉ่ำเลยนะครับนะพวกนี้ นะครับนะนี่ประมาณนี้นะพี่ๆนะสมเด็จหลวงปู่ภูพิมพ์8ชั้นแขนกลมนะครับนะโอเคสนใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะเนี่ย ก็ลักษณะการนับชายก็จะนับฝั่งนี้นะพี่ๆนะ เนี่ยชาย1 2 3 4 5มั้งนะผมนับได้ว่า5ชายไม่แน่ใจนับว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะประมาณนั้นครับนะก็จะมี3 4 3ชาย4ชาย5ชายนะ ประมาณนี้ เนี่ยด้านข้างแล้วผมสังเกตดูนะพิมพ์ขี้ตาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า5ชายหรือเปล่านะหรือว่าพิมพ์กี่ชายนะจะมีเม็ดเกินเนื้อเกินตรงนี้พี่ๆเห็นไหมเนี่ยในร่องสังกติฝั่งเนี้ยพี่ๆเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินเป็นพิมพ์ขี้ตานะที่มาของคำว่าขี้ตานะพี่ๆนะเนี่ย องค์พระก็จะ มีรอยตะเข็บบางทีก็แต่งในหุ่นเทียนนะพี่ๆนะแต่เราจะเห็นรอยแต่งอยู่นะครับนะในหุ่นเทียนพี่ๆเห็นไหมผิวเนี่ยเป็นผิวมันเทศเลยนะครับนะเรียกว่าคาบซานะผิวแบบ ผิวโลหะผิวคาบซาเนี่ยพี่ๆเห็นไหมรอยตะเข็บนะครับนะเนี่ยสังกติจะเป็นลอนเลยนะครับนะเนี่ยเส้นลอนเส้นซ้อนนะครับนะนี่เห็นไหม สังกติเนี่ยเป็นเส้นลอนเลยนะครับดูว่าเนี่ย เหมือนแบบเขาปั้นเป็นเนี่ยมาแปะเป็นลอนเลยนะพี่ๆนะเห็นไหม พื้นเนี่ยก็จะ เป็นองค์นะครับแล้วก็จะ สังกติเนี่ยจะเป็นลอนขึ้นเลยนะครับนะนี่เห็นไหม นะครับ จมูกนี่โด่งๆนะครับจมูกโด่งๆเลยพี่ๆเห็นไหม สวยมากนะครับปากท่านจะยิ้มยิ้มฉีกมุมปากนิดนึงนะครับนะนี่ประมาณนี้นะพี่ๆนะ ครับ เนี่ย ใต้ฐานก็จะเป็นหล่อนะครับนะเทหล่อก้นกระดกนะครับนะแล้วก็แต่งตะไบนะครับนะเอามาชมผิวพรรณใกล้ๆนะครับนะนี่ฮะ ดูว่า มีเนื้อหูดเนื้อเกินตามซอกคอนะครับเห็นไหม โอ้โหนะสวยมากนะครับองค์นี้ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆเห็นไหมตรงเนี้ยจะมีเนื้อเกินนะเราสังเกตดูอะพิมพ์ขี้ตาจะมีพิมพ์หนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์นี้หรือเปล่าจะมีเนื้อเกินในซอก สังกติตรงนี้นะครับนะนี่จะเห็นชัดเจนนะครับนะนี่ ผิวเนี่ยโอ้โหนะครับพี่ๆนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะแห่งวัดบางคลานนะพี่ๆนะเห็นไหมตะเข็บหุ่นเทียนขอบข้างบอกประกบดาวนะเห็นไหม รอยตะเข็บเนี่ยจะเยื้องมาข้างด้านหลังแล้วนะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้พี่ๆเห็นไหมเนี่ยเราจะเห็นอยู่นะ จะไม่อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะพี่ๆนะเนี่ยตะเข็บจะอยู่ แล้วจะเฉียงอย่างนี้นะครับนะเฉียงไปด้านหลังนี่เห็นไหม เนี่ยครับรอยตะเข็บจะอยู่ด้านหลังนะครับนะนี่อยู่ตรงนี้ฮะจะขยงนะครับนะจะไม่อยู่วาง จะไม่อยู่ระหว่างตรงกลางอย่างนี้นะพี่ๆนะจะอยู่อย่างนี้นะครับนะตะเข็บของรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะนี่ครับนะดูฮะ นี่ฮะ บางองค์ก็จะแต่งตะเข็บในหุ่นเทียนนะพี่ๆนะนี่เห็นไหมอย่างองค์นี้ก็ น่าจะมีแต่งในหุ่นเทียนด้วยนะ เพราะว่าเป็นรูปหล่อหุ่นเทียนนะครับแล้วก็เท เบ้านะครับนะ นี่ฮะเห็นไหม เนื้อสนิมเนื้อคราบซาเนี่ยโอ้โหสวยมาก นะครับนะนี่ ใต้ฐานนะครับนะ ก็จะมีการแต่งตะไบนะครับนะ โอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะ โอเคสนใจถามไถ่ราคามานะครับเหมือนเดิมราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นพระล่วงนะครับนะน่าจะเรียกว่าพระล่วงทิ้งดิ่งนะ เนี่ย ดูครับพี่ๆดู นะครับชิ้นเขียวนะพี่ๆนะองค์นี้น่าจะเป็นชิ้นเขียวนะครับนะ ดูฮะมาดูใกล้ๆกันนะครับนะ เนื้อหาสวยมากพี่ๆนะดูไขขึ้นนะครับนะ น่าจะเป็นชิ้นเขียวนะพี่ๆนะเฮ้ย เนี่ยดูอะคลาสสิกมากนะไขเนี่ยโอ้โหพี่ๆดูคราบไข่นะเนี่ยคราบไข่พี่ๆดู โอ้โหนะองค์นี้ บางองค์นี่ ร่อนระเบิดแล้วนะพี่นะองค์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยอยู่นะผมพูดได้ว่าค่อนข้างสวยนะผมเห็นในบางองค์เนี่ย คราบ ดินกรุผิวกรุคีบไข่อย่างเงี้ยแทบไม่อยู่แล้วนะบางทีร่อนจนเปิดเหลือแต่แก่นแล้วนะครับนะ ผิวระเบิดแตกหักนะครับนะสำหรับเนื้อเนี่ยดูพี่ๆดูองค์นี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์คราบไข่คราบอะไรพวกเนี้ยนะครับนะดู เนี่ย พี่ๆดู คราบไข่นะครับนะเนี่ย โอ้โหนะครับนะ ดูพี่ๆดูไข่เนี่ย โอ้โห สุดๆนะครับนะองค์นี้ เนี่ยฮะ ดูคราบไข่พี่ๆดู โอ้โหนะครับนะพระล่วง เขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าพระล่วงทิ้งดิ่งหรืออะไรประมาณนั้นพี่ๆนะผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับนะนี่พี่ๆเห็นไหมมือท่านจะปางเปิดโลกหรือเปิดอะไรมหาสมุทรเลยผมไม่รู้นะพี่ๆนะเนี่ยดูฮะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม มือท่านจะทิ้งดิ่งลงมาสองข้างนะครับนะเนี่ยเป็นชิน น่าจะเรียกว่าชินเขียวนะพี่ๆนะเนื้อเนี่ยโอ้โหดู สุดๆเลยนะครับนะผิวพรรณเนี่ย นะครับนะ โอเคประมาณนี้นะพี่ๆนะ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับนะ องค์ต่อมาครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์นะครับนะ ที่ได้มาแล้วผมโอ้โห ประทับใจมากเลยนะครับนะแล้วพิมพ์เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์นิยมของ พระปิลันด้วยนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ซุ้มประตูนะพี่ๆนะ เนี่ยองค์เนี้ย เจ้าของเดิมน่าจะใช้แล้วเลี่ยมจัดทองอะไรเนี่ยพี่ๆนะเนี่ย น้ำคราบไข่พวกเนี้ยก็เลยล้มแล้วก็มีคราบอะไรเข้านะครับนะนี่ คราบเหงื่อคราบใครเรานะครับนะนี่ นะครับนะเขาเรียกว่าสมเด็จพระบิลันพิมพ์ซุ้มประตูนะพี่ๆนะดูฮะ เนี่ย คราบไข่นะครับแต่บางทีเนี่ยใช้แล้วเปิดนะครับพวกไข่พวกเนี้ยก็จะโดนสัมผัสนะครับนะกับเนื้อเรานะครับนะ กับ คนท่านที่ใช้นะครับนะนี่ไข่จะผุดผุดขึ้นถ้าไม่โดนไข่เนี่ยไข่จะเป็นผุดเป็นเม็ดเป็นฟองเลยพี่ๆนะแต่พอได้ใช้หรือโดนสัมผัสเนี่ยทุกวันทุกวันพี่ๆเห็นไหมไข่เหมือนไข่วัวนะพี่ๆนะ ไข่ที่ว่าเขาต้มเนื้อวัวอะไรเนี่ยมีไข่ออกมาพี่ๆนะ ไข่มันจะล้มติดเนี่ยพี่ๆเห็นไหมเนี่ย ก็ถือว่าสวยนะคลาสสิกนะองค์นี้ดูพี่ๆดู เนี่ยดูฮะ เนี่ยในเนื้อก็จะมีเม็ดผงพุทธคุณขาวๆนะสำหรับพระปิลันเนี่ยพี่ๆเห็นไหม โซนสีดำเลยก็มีนะครับโซนเทาอย่างนี้ก็มีนะครับนะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม ดูขอบข้างนะครับนะไขขึ้นนะครับนะนี่ คราบเหงื่อคราบไคลบางทีอาจจะเข้าในเลี่ยมด้วยนะครับนะอาจจะนิดนึงแต่ว่าไขเนี่ยโอ้โหพี่ๆดู เนี่ย บางทีพระอาจจะมีปริมีลานนะครับนะเพราะว่าพระอยู่ในตลับก็เกิดการอบการอะไรนะครับนะใช้ห้อยบูชาน้ำเข้ามั่งอะไรเหงื่อคราบไคลความร้อนนะครับนะ เป็นส่วนนะครับนะมีส่วนเหมือนกันเหมือนกับพระที่อยู่ในบรรจุในกลุ่แหละนะครับนะสภาพกลุ่ก็เป็นปัจจัยหลักในการเปลี่ยนแปลงของผิวพระเนื้อพระพิมพ์ทรงพระเหมือนกันนะครับนะนี่ฮะดูฮะ เนี่ยลักษณะเนี่ยไขแล้วก็ เวลาอยู่ในตลับเวลาใช้พี่ๆนะโดนสัมผัสเนี่ยลงไปนะไขก็จะล้มนะครับนะนี่ ก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะสมเด็จพระปิลันนะครับนะเขาเรียกว่าสมเด็จสองกษัตริย์นะครับนะเพราะว่าท่านน่าจะเป็นศักดิ์มีศักดิ์เป็นหลานหรือเปล่านะครับนะผมจำไม่ได้นะครับของสมเด็จโตนะก็เลยเป็นที่มานะครับนะของคำที่เรียกว่าพระสมเด็จพระเนื้อผงของพระสองกษัตริย์นะครับนะเพราะว่าท่านมีเชื้อนะครับนะเชื้อเจ้านะครับนะน่าจะเรียกอย่างนั้นนะครับนะนี่ฮะ ประมาณนี้นะพี่ๆนะ สมเด็จพระปิลันพิมพ์ซุ้มประตูนะครับนะโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่ๆนะเนี่ยฮะ องค์นี้ผมดูน่าจะเป็นหลวงพ่อเชยนะ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะพี่ๆนะเป็นเนื้อผงคุกลักโซนเนื้อผงเนื้อว่านคุกลักนะองค์นี้จัดเป็นอีกองค์นึงที่ว่าจัดนะพี่ๆนะดูฮะ เพราะว่าพระยุคเก่านะท่านจะใช้มวลสารใช้ ผงใช้ว่านยาอะไรพวกนี้นะพี่ๆนะมาปั้นพุกลักแล้วก็กดพิมพ์พระนะครับนะนี่อย่างองค์เนี้ยพี่ๆเห็นไหม โอ้โหแล้วผิวพระหิ่งๆเลยดูฮะ ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะพี่ๆนะ ปิดตาหลวงพ่อเชยท่านก็จะมีน่าจะมี2พิมพ์นะก็จะเป็นจำพวกพิมพ์แขนกลมกับแขนหักศอกนะพี่ๆนะองค์นี้ก็ ผมดูยังไงไม่รู้นะครับเขาน่าจะดูอย่างข้างนอกหรือเปล่าน่าจะเป็นแขนหักศอกหรือเปล่านะครับองค์นี้นะครับนะเพราะว่าบางองค์เราเคยเห็นแขนกลมอย่างเงี้ยนะครับนะ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์แขนหักศอกนะเห็นไหม นี่ฮะ ดูฮะเนื้อผงคุกลักนะครับนะ ว่านคุกลักนะประมาณนั้นนะครับนะนี่ฮะ สุดๆเลยนะครับนะเนื้อจัดจ้านเลยนะครับนะองค์นี้ สมเด็จ พระปิรันนะครับนะพิมพ์ซุ้มประตูนะครับนะ แห่ง วัดระฆัง โฆสิตารามนะครับนะไม่รู้ผมพูดชื่อถูกหรือเปล่า เอ้า ไม่ใช่พี่ นู่นเลยพี่ อันนี้หลวงพ่อเชยนะครับนะ แหมสมองผมไปแล้วนะพี่ๆนะปิดตาพิมพ์แขนหักศอกหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะครับนะ เอาแล้วพี่ เรียกว่าอัลไซเมอร์จะกินแล้วบ้างนะครับนะหลงหลงลืมลืมนะพี่ๆเห็นไหมเนื้อว่านนะครับนะผงคุกลักว่านคุกลักพี่ๆเห็นไหมมวลสารนะครับนะจัดมากนะองค์นี้ดู นะครับนะดูฮะรอยนิ้วมือนะครับนะนี่ มีว่านนะครับนะมวลสารเนี่ยถือว่าสวยนะพี่ๆนะเนี่ยจะไม่แบบบางองค์เนี่ยโอ้โหว่านดูไม่ได้เลยนะครับนะ พระเหมือนจะยุคหลังหรือว่าทำมาไม่แน่ใจนะแต่ว่าองค์เนี่ยผมดูแล้วมีเหตุผลดีนะครับนะความแห้งแล้วเนื้อพระมีย่น นะครับนะเนี่ยย่นธรรมชาติกดพิมพ์นะครับนะอ่ะปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบพิมพ์แขนหักสองมั้งนะองค์นี้อ่ะสนใจถามไทยราคามานะครับนะ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้นะครับนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่ๆนะองค์นี้ก็จะเป็น พิมพ์น่าจะเรียกว่าพิมพ์แข้งติดนะพี่ๆนะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหมตรงหัวเข่าเป็นแข้งเนี่ยจะติดกันนะครับนะสำหรับพิมพ์เนี่ย เราดูดีๆนะครับนะจะมีเนื้อเกินตรงระหว่างร่องกลาง ของร่องขาตรงนี้นะครับนะระหว่างกลางเลยตรงนี้นะครับนะจะมีเนื้อเกินเป็นเนื้อเกินจุดขึ้นมานะครับนะนี่อย่างองค์นี้ก็จะเห็นนะครับนะเห็นไหมจะมีเนื้อเกินนะครับนะแต่ตำหนิพิมพ์ทรงโดยรวมทั่วไปพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับนะผมดูไม่หมดนะครับนะเนื้อจะออกดูฮะเนื้อจัดจ้านมากพี่ๆดู จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะพิมพ์ แข้งติดนะครับนะสำหรับองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์แข้งติด นะครับนะ เนื้อจัดมากนะครับนะดูฮะ หูจะเป็นหูปิงนะพี่ๆได้เห็นไหมม้วนมาปิง ม้วนมาติดนะครับนะเห็นไหม จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะนี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะพี่ๆนะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับนะชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักทายสอบถามราคามานะพี่ๆนะก็เหมือนเดิมครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับนะดูให้ชอบถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตกราบลากันไปก่อนนะไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ ก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะที่สละเวลาเข้ามา ติดตามรับชมนะกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะที่ขาดไม่ได้เลยก็บรรดาพี่ๆเฮียป้าป๋าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านของผมนะครับนะที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจด้วยดีเสมอมาวันนี้ผม watraachsiih ก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับนะถึงท่านจะ ได้พระไปผมก็มีได้ปัจจัยเงินมาก็ถือว่าเป็นการค้าขายแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือมีเป็นกำลังใจน้ำใจนะครับนะเพราะว่าที่ให้กันนะครับนะก็ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ขายนะแต่ว่าจะเอาผมก็อยากได้แบบมิตรไมตรีเหมือนกันนะครับนะได้ลูกค้านะครับนะมีได้คุยกันแบบดีๆนะครับนะ นะครับนะก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับนะสำหรับท่านทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตกลับลาไปก่อนไว้โอกาสหน้ามาพบเจอกันใหม่สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ